เคยฉีดฟิลเลอร์มาก่อนพอจะมาผ่าตัดทำไมหมอทุกที่เลยบอกว่าเป็นเคสแก้เวลาเราฉีดฟิลเลอร์เข้าสู่ร่างกายแล้วถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปีหรือแม้กระทั่งบางท่านไปฉีดสลายฟิลเลอร์ด้วยสาร hyaluronidase แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าฟิลเลอร์จะสลายไปหมด 100% นะครับยังคงมีฟิลเลอร์บางส่วนฝังอยู่ในเนื้อเยื่อของเราซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกแต่จะเห็นตอนผ่าตัดครับยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราฉีดฟิลเลอร์เข้าสู่ร่างกายแล้วร่างกายจะพยายามสร้างพังผืดมาโอบล้อมมาห่อหุ้มตัวฟิลเลอร์นี้ไว้เมื่อเวลาผ่านไปฟิลเลอร์ค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆแต่พังผืดนี้ยังคงฝังอยู่กับร่างกายและใบหน้าของเรานะครับหลายๆท่านก็จะรู้สึกว่าบริเวณที่ฉีดฟิลเลอร์มานั้นหนากว่าปกติคลำได้เป็นก้อนผิวไม่เรียบหรือหย่อนยานกว่าปกติครับนั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมถึงเรียกว่าเคสแก้เพราะเราต้องเอาฟิลเลอร์ที่เหลืออยู่ออกมาร่วมกับเลาะสลายพังผืดที่ฝังอยู่ในเนื้อเยื่อของคนไข้ทำให้การผ่าตัดมีความซับซ้อนมากขึ้นและใช้เวลาในการผ่าตัดนานกว่าเคสปกติครับพูดไปขนาดนี้แล้วนะครับแต่ก็ยังมีหลายๆท่านติดใจคาใจอยู่แล้วถ้าไม่แก้ไม่เอาฟิลเลอร์ออกไม่เอาพังผืดออกจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือฟิลเลอร์ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ยังมี volume มีปริมาตรอยู่ทำให้บริเวณที่มีปัญหาตรงนั้นไม่ถูกแก้ไขนะครับและพังผืดที่เป็นก้อนอยู่ภายในก็ยังคงเป็นก้อนอยู่เหมือนเดิมสุดท้ายแล้วผลลัพธ์จากการผ่าตัดก็จะไม่ดีเท่ากับการแก้ไขมันครับ